สบายดีทุกคนสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องบนสูท่สท,นนสสทุกคนเด้อสบายดีเอซีทุกคนนะจ๊ะสบายดีเบิร์ุสู่ทุกคนเด้อวันนี้มาพอกันกับน้องหล่าสไตล์สาวเลาาเนาะยินดีต้อนทรับข่าวสู่สองหล่าสไตล์สาวลาวคือเก่าพี่น้องวันนี้น้องหล่ากัสิพาพี่น้องมาสมบรรยากาศดูทีอ่าเมืองสระสมบูร์เนาะแข่งจับภาษาคนเองทุกคนเนาะ เมื่อวานนี้น้องลาสิมาอัปเดตาสภาพอากาศที่สปปลาวเฮาเนาะมื่อวานนี้อากาศกะโคตรหนาวเลยทุกคนมื่อวานนี้อากาศาที่บ้านน้องลาหนาวขนาดเลยเนาะเพราะว่ามื่อวานนี้ฝนตกทุกคนที่บ้านน้องลาฝนตกประมาณสามหมื่นสี่หมื่นเลยเนาะทุกคนหอนมื่อวานนี้กะบสี่หมื่นแล้วเนาะน้องลาสิมาอัปเดตสภาพอากาศที่บ้านน้องลาทุกคนจ้ะลมพัดขนาดเนาะมีทั้งลมพัดอากาศฝนตกนนำทุกคน เยี่ยมสิาพาทุกคนยางไปเบิง่งแตอนนี้เราลกักกอยางไปสื่อเลขนะทุกคนยางไปสื่อหวยอันนะหวยรัฐบาลไทยเนาะอาคารว่ารัฐบาลไทยเขาก็จะขายอยู่สปปล,ลาวเฮากะเขาจีคายจดเอาจา็งสีเนาะทุกคนนี่เนาะเลขมันนี่น้องหลักสื่อเลขโซ่สามหกสิบสามทุกคนรันฐบาลไทยขายอยู่ที่ลาวเฮาเากะประมาณน,นี้นะทุกคนสิจดเอาเนาะจดใส่เจียเอานะทุกคน เดี๋ยวมาลุนกันมื้อนี้เฮาน้องละสิซื้อเเล็กรือบ่แล้วตอนนี้น้องละสิพาท,ทุกคนมาชมบรรยากาศที่ห้อไห้ปลายนาก่อนนะทุกคนเพราะมื้อนี้อากาศโคตรหนาวเลยเนาะฝนตกมาสมมือม้อสี่หมืล้วทุกคนเนาะตกเรื่อยๆเลยทุกคนยงางบ่ทันสาวจักเท่อเนาะเดี๋ยวน้องละสิพาท,ทุกคนมาอัปเดตสภาพอากาศที่สปปลาวนำกันเลยเดี๋ยวเขาสิย่างไบเบิกท้อง,งห้ทุ่งนากันะเนาะไปน้ำกันเลยจ้า นี่แหละทุกคนสภาพตอนนี้เนาะทีสปบป,ปอลาวเฮาทุกคนจ้ะนี่เบึ่งไหมฝนตกหลายมือเนาะฝนตกอประมาณอ่าสามมือสี่มือแล้วหอนมือนีทุกคนน้ำในานากระิประมาณนี่เลยเนาะน้ำสีทวมทงนานแล้วทุกคนเบิ่งเอาสภาพตอนนี้แต่ว่าหนาวหนาวเนาะทุกคนเลยตอนนี้เนาะอากาศหนาวหลายทุกคนหนาวขนาดเลย บรรยากาศกาสุดยอดลายเลยนะเดี๋ยวน้องหลาสิาพาทุกคนยางไปเบิงเทียวไาไปนาทุกคนบ้าเพราะว่าวันนี้ฝนตกรลยกาศตอนนี้บันกาศยางสิต๊คือเก่าน่งสิต่อตกคือเกา่ตกตกตกเกาโอ้ยมีทางลมพัดนําพี่นอ้องน้ำท่วมทงนาเลยตอนนี้นะเดี๋ยวสิาพาทุกคนยางไปเบิงบรรยากาศเนาะนี่ทุกคนอันนี้กับสภาพที่เยวหาไปนาของน้องลานด้อ หนาวแน่หละทุกคนมื่อนนี้เนาะนี่น้ำก็คือซีทวามละทุกคนน้ำทวามต้องการหนาววบรรยากาศคายคือยามเหตหาเหตนาละทุกคนทางนั้นก็จะเป็นเจียงคายเจียงนาน,นะทุกคนตอนนี้เฮาก็ย่างหอดเที่ยวไยไปนะทุกคนสีมาพาทุกคนชมบรรยากาศดูทีห้อหให ยูทีไฮยูทีนาของโซล่าเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเมื่อนี้อากาศกะโคตรหนาวเลยทุกคนหนาวกลัวทุกๆมือเลยนะอ่าเพราะว่ามื่อนี้เป็นอากาศสี่แบบว่าทั่งหนาวเออทั้งมีลมและกะมีฝนตกนนําทุกคนฝนตกอยู่ที่บานน้องหล่ากับประมาณสามมือสีมือสดแล้วนะทุกคนเอยเบิ่งสภาพาอากาศกัยังมืดคึมคือเก่าทุกคนมืดขนาดเลยเนาะตอนนี้น้องหล่ากับพาทุกคนย่างมาแล้วที่หัวไลาบนาทุกคนย่างไปเบิ่งชมบรรยากาศที่ ทง,ทงหายทงนาบานน้องลาเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนนาะเบิง่งพุ่งว่าพุ่งควายเนาะเบิง่งวัวควายแถวนี้ทุกคนแบบว่ามันกายู่แถวนี้เลยเนาะเนี่ยพุ่งว่าพุ่งควายทุกคนบรรยากาศที่นี่กะโคตรหนาวขนาดเลยเนาะมีทางลมพัดใน่ทุกคนแบบมันเย็นขนาดเลยเนาะเบิงสงภาพน้องลาตอนนี้สแมลูกอ่อนสแมลูกอ่อนทุกคนเพิ่งตื่นนอนนะทุกคนก็เพิง่งแบบ ตื่นนอนแหลวก็ฝฟันนะเออฟันฟันเห็นว่าตัวเองอยู่เหมาะกรรมจริงๆแหละฟันว่าตัวเองออกลูกนะทุกคนรายกาเลยยังไปสื่อเ็ขนำพรอละรลยก็สิพ้าทุกคนมาชมบรรยากาศนำเนาะฟันว่าตัวเองอยู่เหมาะกรรมทุกคนล้วกะฝฟันว่าตัวเองออกลูกนะทุกคนนะ่าจะเป็นเด็กลิงเนาะความฟันของน้องลาน้องแปไปไปเลยนะทุกคนงลาก็เลยไปสื่อรัชบาลไทยนี่ ซื้อรัฐบาลไทยเนาะเลขกทยสีคายโย่เลาเกา,ยยลลากับสิบประมาณน,นี้ทุกคนสีคายแบบจดเอานะทุกคนแนวน้องหลักกามาลุนตน้องการมาเนะาะคอถือเหลือคือโบน่เนาะซื้อเล็กทบารรัฐบาลไทยทุกคนฟันทอทีท้แดงกับไปซื้อเลยเนาะเดินบรรยากาศทางรางกับบินทุ่งว่าพุงขวายทุกคนจะ้ะใน,น้องหลักสิพาททุกคนยางเลาะทงไฮท,ทงนาเลยเนาะโอ้ยเนาะสอกกัอยังไงมาไปเฮาควายเนาะควายกับแลนไรทุกคน บรรยากาศตอนนี้มีทางลมมีทาง่าฝนนะทุกคนน้องหลาซักผ้าบ่แหงจ้าเกืือทุกคนตอนนี้บ่มีเครื่องสีนุง่งละโอ้ยผ้พาปิวน้องหลาซักผ้าสามมือสีมือทุกคนบ่แหงจ้าเถืือโอเคทุกคนเนี่ยน้องหลาสิพ้าทุกคนขึ้นเมือเลยเนาะขึ้นเมือรีวิวอ่า คุมะคุมนาบ้านน้องล่าคุมนาน้องล่าเนาะ <g ül> ชิม,มารีวิวคุมนาน้องล่าเนาะทุกคนเนาะคุมนาน้องล่ากับชิมีอยู่ประมาณสิบปลายลังคาเฮือนทุกคนเทีทยงหน้านะบ่มเมนลังคาเหอนหอกทุกคนนี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังเด้อเดี๋ยวน้องล่าสะพาทุกคนย่างขึ้นมาทางนี้เนาะนี่อันนี้ก็เป็นกุกมะม่วงทุกคนกุมะม่วงนกล่าว่ามีมะม่วงแล้วทุกคนเบิดแหละ มังวงเบิด์ตนะเนาะปีนี้มังวงอึดหนเนาะที่บ้านนอกลานนะค่อ,อนข้างจะบ่ค่อยมีโหบวมีมีหอีทุกคนเบิเ์กี้ยงเลย <c oughs> นะเบิร์กี้ยงเลยเนาะมีเลยวางนี่แหละรถตอกๆทุกคนเนาะบอกอีกสี่ว่ารถตอกเป็นยางรถไทยนานี่ยนะนี่แหละอันนี้แหละรถตัวนี้แหละทีพาทุกคนเห็นไทยเห็นนานทุกคนไถยนาเนาะ มีห้อมนกม่วงทุกคนมาบึงทุกคนมาเบึงเที่ยงให้เทียงนาเนาะโอ้มองมอง่วงโอ้ม้องม่วงอยู่เถิงคนสองสามหน่วยเดี๋ยวนี้เขาเจา้าก็เริ่มจะออกข่ยออกนาแนละ้วเนาะแต่ว่าเทียวคุมน้องลานนี่สลายกะซียูนาหน,นี่แหละเนาะบอได้เข้าในบ้านเนาะทุกคนนี่เขาเจ้าพวมเฮ็ดเถื่อนม่ทุกคน พัฒนาลายเติบแหละพุกเธอพันตาหูกเดี๋ยวสีหัวไว้เบิงค่ะทุกคนมาเบิงกันตําหูกนําทุกคนแนวน้องละสิพาทุกคนมารีวิวายนี่ก่อนสิมาเบิงดอกไม้อสัตว์เ <c oughs> ขาเจ้ากําลังสีเฮเธอ,อนใหม่นะทุกคนว้าว เกิดข <łość> ้าเจ้านะกัลังสีเฮ็ดใหม่พาทุกคนมาเบิ่งดอกไม่นะที่พาทุกคนมาเบิ่งดอกใหม่เนาะดอกเศรษฐีทุกคนอันนี้เขาเอิ้นว่าดอกเศรษฐีเด้อไผปลูกและสิเศรษฐีเงินคำนำรวยเนาะดอกไม้มีเจ็ดดอกไม้งามๆทุกคนนี่ดอกไม้เศรษฐีนะทุกคนเขาเอิ้นเนาะนี่เนาะ ไฟปูแล้วก็จะเสริมบารมีหายแกยขอบครัวหรือว่าเหือนสารนนี่และทุกคนจะพามีเงินมีทองเนาะลำรวยวะสซ่นเนาะพาทุกคนมาเบ่งมาจเจดอกงามๆทุกคนเนาะเราปลูกเนาะลายดีปลูกไว้เป็นโรเป็นโรเนาะดอกเรซตีวะสั่น สวยงามบอทุกคนใครต้องการซื้อมาเสียเเด้อเราขายอยู่เราขายอยู่สันว่ายอกเราขา,ายเราปลูกมาประดับเพื่อนเราซื้อสวยงามบอเดี๋ยวน้องหลักอิพาทุกคนอยากไปเลาะเรื่อยๆเนาะและ้วิพาทุกคนไปไปเบิ่งการตำหูกนำเนาะมาเบิ่งเขาตตำหูกนำนี่งามอินดีอยากไปอยากมามาเบิ่งเข้าเจาะตำหู ตำสินนะทุกคนจ๋านาวยทั้ทงลมผัดอีก <laughs> ตมตัวนี้มันก็ใครตามอยู่ทางบ้านคนได้แม่แกว่วอยากได้สินทางบ้านก็ถ้าเข้าค่ายแพงอยู่เนาะแม่แก้ว อยากมาได้ตัดตัดเสือตัดยังมันได้คือการตัดจินตัดเสือกันทุกคนมาเบิ่งกันฝนตกลายเนาะกุ้กวยของน้องรามันฉิดลมทุกคนมองไหมลมพัดลายเนาะกวยก็สิลมแหละตอนนี้ก๋วยเขาก็ยังว่ทันสุกเถอะทุกคนเบิรงมันชิดลมอีดีอีหล่อเลยทุกคนยัางกวยเขายังว่าทันสุกเนาะ เก๋ยังบัตทันเก่เธอทุกคนค่ะมันเก๋ใครเนาะน,นี่นี่หางกว๋วยพิเศษของฮาวอีกเนาะก๋วยน,นี่เป็นกวยอันนี้เนาะกวยอันนั้นกวยเงาค่ะทนนุกคนมันยาวนะบัทันเป็นมากเดี๋ยวเราสีหาตัดใบมันก่อนเราอันสันอันนี้นเป็นกว๋วยเาทาทุกคนทันมันเป็นมากมันยังมันกระชยาวเนาะคือยาวนะทนุกคน เกล้ากระยาวแล้วก็หมากกระใ่ทุกคนอันนี้เป็นกลวยที่น้องลาเอามาแต่ทาแต่งผลด้อพี่น้องกลวยของน้องล่าเนาะ <c oughs> พืชผักก็สีประมาณนี้อันนี้กะปลูกไปซ,ซื้อทุกคนมันกลายมันตอดลายเนาะ <c oughs> มันตน้นเนาะมัน,นมันต้นมันตะปะหลังเ่านี่แหละกว่าเข้าชีงวยลงเลยทุกคน <c oughs> ลมพัดลายๆเนาะมันชีงวยลงเหล,ล,ละลูปแวกกับบักลายทุกคนท่างล,งลายยังว่าท่านใหญ่เอาไปปลูกเถอเนาะ เดี๋ยวไววฝนเสาร์อนสิหาใหญ่กบวยไปปลูก่อนทุกคนเนาะบริเวณกบที่สวนกวยน้องล่ะเป็นบริเวณแถว่อนแถวสานนี่แหละโอ้ลมพัดหนาวเย็นเป็นมันเบาไขมันทุกคนเป็นมันกระหลังสีเบาเนาะทุกคนเนาะแต่ทีโตน้องลาวาชีเอาอันนั้น จะมาปกใส่ทุกคนอย่าฝนตกมันสิถึงมันเนาะมันมาเบาอยู่ที่มองทางน้ำที่วันนี้ทีมาน้องหล่ากะลมพัดประมาณนี้ทุกคนอากาศกัดทีหนาวหนาวเย็นหนาวทุกคนเนาะโอเคกันเลยมื้อน,นี้น้องหล่ากะชิคอจบคลิปไปสำนีเด้อไยที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์น้องหล่าเ,ลเนาะมันยนังหล่ากะจิคอโตไปก่อนเดอ้อไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบายบายหนาว